สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับเมื่อวานนะครับมีแฟนเพจท่านหนึ่งถามมาเกี่ยวกับเทคนิคการทำ photo match นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าทำยังไง ตัวอย่างในภาพนี้คือภาพถ่ายหน้างานนะครับที่ถ่ายมาจากตู้คอนเทนเนอร์ โดยการใช้วิธีการถ่ายภาพธรรมดาด้วยกล้องนะครับและนี่ครับคือโมเดลสามมิติที่เราสร้างขึ้นมาจากภาพถ่าย เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการนะครับเทคนิค photo match ครับเพื่อสร้างโมเดลสามมิติให้ตรงกับภาพ เรามาดูกันเลยครับ ผมปิดภาพก่อนนะครับ ขยายมาเป็นโปรแกรม SketchUp ครับ เอาละครับผมไฟล์แล้วก็ new ตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ new เริ่มแรกเลยนะครับให้เรานะครับไปที่คำสั่ง ไฟล์ import เพื่อนำไฟล์เข้ามา และเลือกนะครับภาพนะ all support นะครับตรงนี้เราพิมพ์ว่า all support supported image type นะครับก็คือภาพทั้งหมดที่เราเอาเข้ามาได้ก็เลือกเลยครับ แต่ตรงนี้สำคัญครับให้เลือกไปที่ new match photo เราสามารถจะเลือกภาพเข้ามานะครับด้วยหลักการอะไรก็ได้ อาจจะเป็น image นะครับ texture หรือ new match photo แต่คราวนี้เราเลือกไปที่ new match photo แล้วกด import เมื่อ import เข้ามาแล้วนะครับเราสามารถที่จะกำหนดนะครับเอา basic ก่อนเลยนะครับกำหนดแกนของการสร้างโมเดลได้นะครับตอนนี้เราจะเริ่มจากการสร้างโมเดล เริ่มจากการเอาแกนสีน้ำเงินตัวนี้นะครับคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วเอามาวางในจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะวาง บริเวณนี้คือ center จากนั้นนะครับให้เราเอาแกนเขียวครับไปวาง ให้ขนานกับแกนเขียว อ่าผมเอาแกนเขียวนะครับมา alignment ด้านนี้ แล้วก็เอาเขียวครับมา alignment ด้านนี้ คร่าวๆนะครับอ่า มันอยู่ที่ความละเอียดของภาพถ่ายด้วย เอาบริเวณนี้ แล้วก็เอามาไว้บริเวณนี้ จากนั้นมานะครับแกนแดงก็เหมือนกันครับเราก็เอาไปไว้บริเวณนี้ แล้วก็ย้ายมา ไว้บริเวณนี้ครับ โอเคนะครับบริเวณนี้ก็เหมือนกันครับเราก็เอามาไว้ด้านนี้ และก็เอามา alignment ด้านนี้ เมื่อได้แล้วนะครับแกนน้ำเงินของเราก็จะตั้งดิ่ง อ่าซึ่งตรงนี้โอเคพร้อมแล้วนะครับถ้าเราจัดเรียบร้อยนะครับสังเกตแกนน้ำเงินเนี่ยมันจะตั้งอย่างนี้เขียวแดงครบนะครับเมื่อเสร็จแล้วกดคำว่า done ครับตรงนี้ done เมื่อ done แล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำงานได้ถ้าเราบิดนิดนึงนะครับภาพจะหายไปให้เรากดใหม่ตรงนี้ครับตรง scene ตรงนี้ มันจะกลับมาในจุดที่เรา match photo หมุนอีกทีนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราเอาบิดปุ๊บนะครับมันจะหายไปกดตรงนี้อีกทีหนึ่ง มันจะเข้ามาที่ match photo mode โอเคครับเริ่มเลยนะครับผมกดสี่เหลี่ยมก่อน นะครับเวลา alignment สี่เหลี่ยมนะครับใน Sketch สองพันสิบเจ็ดเนี่ยให้เรากดซ้ายคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นแกนเขียวขวาจะเป็นแกนแดงและก็บนคือแกนน้ำเงินตอนนี้ผมกดซ้ายนะครับเป็นแกนเขียวผมเริ่มจากมุมนี้ก่อน แล้วก็ลากมา ให้แปะบริเวณนี้ เอาคร่าวๆก่อนนะครับบริเวณนี้ จากนั้นมาผมกด P push pull นะครับ ดันไปข้างหลังครับ ให้มันชนพอดี โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ สมมุติถ้าผมต้องการยกขึ้นอีก ผมผมหมุน orbit นะครับ แล้วกด P push pull ตรงนี้ แล้วกลับมาที่ Photo Match ครับ ผมก็สามารถจะดึงขึ้นได้อีก อ่าจนกว่าที่เราต้องต้องการเลย เอาไว้ตรงนี้ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากจะอยากจะดึงข้างล่างขึ้น แล้วก็ แล้วกดที่ Photo Match เราก็สามารถจะปรับได้เลยว่าให้มันลงไปเท่าไหร่ ประมาณนี้ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ make group ก่อนในส่วนแรก จากนั้นมาเรามาทำส่วนที่สองครับ คือส่วนที่เป็นระแนงตรงนี้นะครับ ไม้ทางเดิน กด R สี่เหลี่ยมครับ คราวนี้จะอะไรด้านแดง นะครับ กดทางทางขวานะครับ แล้วก็เริ่มจากมุมนี้ก็ได้ แล้วก็ลากมาด้านนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยไม่ยากนะครับ อ่ะโอเคนี้พอ แล้วกด P push pull ครับ ดันออกไป อยู่ตรงนี้ โอเคครับเมื่อได้แล้วก็ make group ก่อน เพราะว่าอยากให้มันแยกส่วนเดียวกัน โอเคครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราจะเริ่มเขียนนะครับ ในส่วนที่เป็นประตู เราต้องกะนะครับมุมนี้ก่อน แล้วเราก็ลากออกมาบริเวณ ด้าน ด้านนี้ หยาบๆนะครับ โอเค จะได้มา offset นิดนึงครับ อ่า offset เข้าไป นิดนึง จากนั้น P push pull ออกมาครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ มันอาจจะขนาดไม่ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเอง เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เลื่อนๆนะครับก็เหมือนกันเราเราค่อยๆสเก็ตนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ดึงลงมานิดนึง จะได้มาด้านในก็มีครับ เรากด R สี่เหลี่ยม คร่าวๆนะครับ ไม่เป็นไรนะ ผมโชว์ให้ดูเฉย ของจริงเราต้องรู้นะหน้างานเป็นยังไง เราก็กดเข้าไปดันเข้าไป ดับเบิลคลิกเลยก็ได้ครับ อ่า เรียบร้อยละ ก็จะมีส่วนที่เป็นแบ่งประตู อ่า ลากลงมานิดนึงก็ได้ โอเค นะครับ ประมาณนี้ ส่วนบริเวณนี้เราก็ทำเหมือนกันครับ ด้านในกระจกก่อน จากนั้น offset บริเวณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ดันออกมา คร่าวๆนะครับคร่าวๆไม่เป็นไรครับคร่าวๆโอเคครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทุกอย่างได้หมดแล้วฝั่งนี้นะครับได้หมดแล้ว โอเคเมื่อได้แล้วนะครับเราก็กด Photo Match อีกทีตรงนี้นะครับจากนั้นมากดคลิกขวาครับ Explode คลิกขวาครับ Explode ครอบทั้งหมดครับ แล้วกดคำสั่งที่ Project Texture from Photo คลิก แล้วก็ yes ครับ เราก็จะได้ Photo ขึ้นมาเลยนะครับ Photo Match ขึ้นมาเลยเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเลยนะครับ เยี่ยมไหมครับจากนั้นมาครับเราก็เริ่มทำงานครับโดยการที่เราสามารถจะเอา texture นะครับในส่วนที่เราต้องการใช้ไปวางได้ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอา กด B นะครับ bucket กด alternate ค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการ sampling ได้ครับบริเวณนี้นะครับคำสั่ง shortcut sample paint นะครับแต่เรากด alternate ค้างไว้จิ้มบริเวณนี้ นะครับมันจะก็ได้ภาพขึ้นมาแล้วเราก็มาแปะบริเวณนี้ แต่เนื่องจากว่าขณะแปะนะครับ มันต้องการให้มันเป็นลายบริเวณนี้อย่างเดียวนะครับเอาง่ายๆนะเราก็เริ่มจากการที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ครับไม่ใช่ดับเบิลคลิกคลิกครั้งเดียวนะครับคลิกขวา texture แล้วกด position จากนั้นมามันจะมี pin ให้เราเลือกนะครับให้เราเลือก pin ตัวนี้ครับ ให้มันขยายนะครับ เราก็เลือกให้มันขยายไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เลื่อนออกมานะครับก็ขยายไปอีกครับ แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็ขยายไปอีก แล้วก็เลื่อนมาจนได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็กดนะครับคลิกขวา done เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้เป็นสีเหลืองแล้วจากนั้นมาคลิกขวาอีกทีครับเราต้องออกคำสั่งให้มันเป็น unique texture นะครับ make unique texture เพื่อให้มันเป็น texture ใหม่เลยกดคลิกเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นมากด B ครับ กด alternate ค้างไว้นะครับเพื่อ อยืมสีนะครับเทเท เรียบร้อยแล้วครับอ่าแล้วก็อาจจะเทเทบริเวณนี้ด้วยเท แล้วเราก็ได้เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือนะครับ Photo Match นะครับแค่นี้ครับหลักการง่ายๆแต่รายละเอียดปลีกย่อยนะครับเดี๋ยวยังไงลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ สวัสดีครับ